ช่วงแรกๆก็ไม่ได้สนใจแต่ว่าพอ มาก็ได้ดูแลนกอยู่ครับมีรายได้เข้ามาครับ
รู้สึกภูมิใจว่านกมาอยู่เป็น พื้นที่อุดมสมบูรณ์ ได้มาอยู่ได้มาใช้ ให้นักท่องเที่ยวมา
จากที่ว่าคนอย่างเมื่อก่อนไม่เคยรู้จักไม่เคย สนใจก็ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่า อยากรู้อยากเห็น ว่ามันตัวมันเป็นมันเบือรูปร่างมันคือ เขาถึงเรียกว่าเป็นนกไก่ไปดงปล่อยอะไร
ยังมาอยู่มันนายตัวเล็กก็เม็ดนายตัวที่เสียว อะไรปีเดียวนกไปลงมาอยู่ไปได้เข้า หลายละตัน
แล้วพอมันไม่ไปอยู่อะครับ
ก็หลายประมาณ600 700
ต้นไม้ตายเนี่ย ก็จะมีพวก นกเจาะรูหาหนอนพวกนกหัวขวานแล้วก็นกพลดกมันจะไปทำรังที่นั่นเนี่ยแล้วก็หากินที่นกต้นไม้ตายเพราะฉะนั้นธรรมชาติที่เกิดมาเนี่ยมีประโยชน์ทุกต้นต้นตาลตายก็มีประโยชน์อย่าโค่นมันเลย
ดีมากต่อไปดีมากมันจะเป็นอะไรเดียวว่า ดูแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ ครับ
ณจุดนี้ที่ข้าวนั่งอยู่นะคะเป็นบริเวณที่ เป็นพื้นที่นกเป็ดหงส์เยอะที่สุดในประเทศไทยและเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยและคุณรู้หรือไม่คะว่าที่นี่เนี่ย นกเป็ดหงส์เขาทำรังกันยังไงคะ
อ๋อทำอยู่ตอนตันเสีย ที่ตอนมันตายแล้วครับ
แล้วพี่เคยเห็นไหมคะว่านกมันมีขนสีอะไรลักษณะหน้าตามันเป็นยังไง
สีขนมันจะออก น้ำตาลขาว แล้วออกดำๆมันมีหลายสีครับ
ชาวบ้านที่นี้ก็ดูแลตลอดครับไม่ให้มีใครมาทำลาย ไม่ให้มีใครมาลา เขาจะเฝ้าระวังไว้ ไม่ให้ใครมา ลาไปกินหรือลาไปขายครับ
เรากำลังจะอนุรักษ์นกเป็ดหงส์ตัวเนี้ยคนอื่นเขามีความเข้าใจแบบเดียวกับเราไหมคะในชาวบ้านละแวกใกล้เคียงแถวนี้
ชาวบ้านเราใกล้ๆเคียงนี้คือเขาเข้าใจหมดเลยที่เราทำ ส่วนมากเขาก็จะมองอยู่แต่บางคนเขาก็ยุ่งเวลาเขามีไม่มาก เขาก็ทำงานเขา แต่คนที่มีเวลากันเนี้ยได้มารวมมันดูแล
โครงการนี้จุดเริ่มต้นคืออะไรคะ
ครับก็เราคิดโครงการนี้มาก็ หลายกลุ่มหลายคนคณะทีมงานของเรามีทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยก็ให้ความร่วมมือนะครับของรายการ Full Frame ก็มา ช่วยสนับสนุนนะครับก็เราก็อาศัยก็ ดึงชาวบ้านส่วนหนึ่ง มาพูดคุย คือชาวบ้านทุกคนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ นกเป็ดหงส์ไปทำรังในพื้นที่ของเขาทั้งหมดนะครับไปอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเขาทั้งหมดแล้วก็
อืม
พวกเขาเหล่านี้ก็ช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันดูแลมาตั้งแต่เริ่มต้นเคียงคู่กับขนำเป็ดหงส์มาโดยตลอดนะครับต่อไป โครงการรังแท้นี้คือต้นตาลที่มันยืนต้นตายหรือว่าตายจากภัยธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เรา จะไม่โค่นต้นตาลพวกนี้ทิ้งเพราะ มันมีประโยชน์มหาศาลกับนกเป็ดหงส์นะครับนกเป็ดหงส์จะใช้รังพวกนี้ ใช้ต้นตาลพวกนี้ทำรังเพื่อวางไข่และขยายพันธุ์ต่อไปเรามีแหล่งนกเป็ดหงส์ที่เยอะที่สุดครับ
เราพบครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่คะพี่ไวแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยจำนวนกี่ตัวคะ
ผมพบหลังชาวบ้านเขาอีกนะครับผมพบเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วประมาณ3ตัว3ตัว3ตัวผมพบแต่ ในขณะที่ว่าพี่นก คือเขาเป็นชาวบ้านที่นี่ในตำบลบางยางเขาเจอก่อนผมอีกครับ
ผมพบครั้งแรก11ตัว
อืม
นั่นแหละ
ตอนเจอนี่ยังรู้ชื่อหรือยังคะว่าเป็นนกอะไรยังไม่รู้
ไม่ ยังไม่รู้ยัง
หน้าตาแปลกหน้าตาแปลกๆ
น่าสงสัยว่าเข้าใจเป็นเป็ดของใครมาปล่อยไว้
แต่เป็นเป็ดที่บินได้
แต่บินได้ครับบินได้
เป็นไรทุ่งอย่างเงี้ย
พอเห็นนกมาอยู่แล้วนกเริ่มทำรังตอนไหนคะเราเริ่มเห็นวิวัฒนาการของความเป็นธรรมชาติที่เขามา
ก็เห็นก็มันดูแปลกเพราะอยู่บนต้นตาล
อยู่บนยอด
อยู่บนยอดตาล
อยู่บนยอดซึ่งไม่ทำรัง
ไม่ได้ทำข้างล่าง
ข้างล่าง ชาวบ้านแถวนี้มีต้นตาลเยอะมากแล้วก็เราต้องการจะแบบว่าบอกชาวบ้านว่าอย่าตัดต้นตาลเลยค่ะเพราะว่านกเป็ดหงส์เนี่ยเขาจะไปทำรังบนยอดต้นตาลที่มันตายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคือก็จะได้ออกมาเป็นลูกเป็นหลานแล้วก็มีนกเป็นจำนวนเยอะซึ่งตอนนี้ที่เนี่ยตำบลพังยางเรามีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะเหมือนถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยเราไม่เห็นอยู่แล้วแต่เราจะเห็นตอนที่ว่านกบินไปลงแต่เราจะไม่ได้เห็น
ใช่ครับ ใช่ ใช่
บินออก
จะไม่ได้เห็นรังเขา
ใช่
ทำไมพี่ปูถึงเลือกที่จะมาเที่ยวที่นี่ขนำเป็ดหงส์
พวกเราเป็นนักถ่ายนก นกที่สำคัญที่มีอยู่ที่นี่ก็มีอยู่2ชนิดที่อยากได้นกเป็ดหงส์เป็ดหงส์นะ แล้วก็มี ที่สำคัญคือ กระติบหัวขาว ซึ่งมันหาที่นี่ง่ายที่สุดแล้วก็ถ่ายง่ายที่สุด
กระติบหัวขาว
นกอ่ะมันไม่ได้มาหาเรา เราอ่ะต้องไปหาเขาอย่างแรกเลยนะครับก็เจอเป็ดที่อยากได้คือเป็ดหงส์เนี่ยที่อยากได้ แล้วเป็ดหงส์เนี่ยที่เนี่ยมันไม่ใช่มีตัว2ตัวมันมีเป็น10ถ้าโอกาสดีๆเราอาจจะเจอมากกว่านั้นก็ได้ในช่วงเวลาโอกาสนะครับและอีกส่วนหนึ่งคือที่จะบอกว่า ไอ้กระติบหัวขาวเนี่ย <laughs> ที่นี่มันเยอะมากรวมแล้วมันเป็นเหมือนเขาเรียกว่ากระติบรวมฝูง ธรรมชาติมันอยู่ก็คู่กับเราไปตลอดไปก็แล้วกันนะครับธรรมชาติเขาจะสร้างตัวเองของเขานะครับหลังจากที่เขาตายแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วเขาจะล้มไปเองหลังจากล้มไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีพวกปลวกพวกอะไรที่สามารถทำรังกับเขาได้อีกนะครับก็เป็นวัฏจักรขึ้นไป
ธรรมชาติตายแล้วก็ฟื้นใหม่มาเป็นรูปแบบธรรมชาติ แต่เราอะตายไปแล้วตายไปเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตายอะเราจะต้องสร้างแบบว่าความดีอยู่กับธรรมชาติ แล้วธรรมชาติอย่างเงี้ยจะตอบแทนเรา
โครงการนี้ทำเพื่อชุมชนแล้วก็ส่วนรวมนะครับรังแท้ให้ชาวบ้านให้ชุมชนดูแล กันเองนะครับภายใต้เงื่อนไขการอนุรักษ์ไม่ฆ่าไม่ล่านะครับไม่ทำลายนะครับเบื้องต้นเลยนะครับ ก็มีพี่นกนะครับอันนี้ก็ได้ดูแลรังแทนขนำเป็ดหงส์รับไปจำนวน2รังนะครับ นี่ตอนนี้เขาจะดูแลจนกว่าจะนำลูกออกจากรังนะครับก็อดีตผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ดำ ก็หมู่สองตำบลบางยางนะครับ ก็ตอนนี้ก็รับไป2รังนะครับเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นแต่จริงๆแล้วในพื้นที่นาเขามีหลายหลังมากนะครับครับแล้วก็ คุณแดงนะครับนี่ก็ในพื้นที่เขาก็มีจำนวนหลายหลังมากเหมือนกันนะครับ แล้วก็พี่รุธนะครับพี่รุธชาวบ้านในพื้นที่หมู่2เหมือนกันก็2รังเบื้องต้นนะครับเบื้องต้น2รังแต่ว่ารังที่ว่า เป็นต้นตาลยืนตายอ่ะจำนวนเยอะแล้วก็ในอนาคตต่อไปก็จะทำรังเยอะเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมากครับผมครับ
แต่วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยมูลที่พื้นที่น้ำทะเลน้อยนะครับ ได้มอบเงิน 5,000 บาทเป็นก้อนแรกนะครับในการเริ่มต้นโครงการ รังแท้ครับ